ก็สวัสดีท่านผู้ชมนะครับคลิปนี้เสนอตอนนะครับผมท่อหม้อน้ำแตกนะครับ ไม่ใช่แตกนะครับมันไอตัวท่อตรงนี้มันหักนะครับผมอ่าไปดูวิธี เอ่อ แก้ปัญหานะครับ <laughs> จะแก้ปัญหาหรือจะสร้างปัญหาต่อนะครับ <laughs> จะทำเองเนี่ยครับก็เอ่อก็เสี่ยงๆนะครับผมไม่ฝีมือไม่เข้าขั้นนะฮะ ก็วิธีทำก็เอาคัตเตอร์ปาดให้มันเรียบๆหน่อยแล้วก็สว่านเจาะลงไปโหลดก็ต้องสนใจนะครับผมโซทิ้งนะครับผม ก็ดอกสว่านก็ใช้ผมใช้ ขนาดประมาณ เจ็ดจุดหนึ่ง มิลนะครับ ไม่แน่ใจนะเพราะว่ามัน ไม่รู้มันดอกขนาดไหนแน่นะครับวัดดูก็มันยากนะก็พอดีมันมีขนาดนี้นะ ผมว่าประมาณแปดมิลก็น่าจะได้อยู่เนาะ เออ แบบตามมีตามเกิดนะ ขี้เกียจไปหาซื้อเอาเอาที่มีนะ ก็ประมาณ เจ็ด จุดหนึ่ง มิลนะนะเอาเอาเอาตลับเมตรวัดเนาะ <laughs> พอพอเป็นข้อมูลพอเป็นข้อมูลเออ เจาะเจาะเข้าไปเลยปื้อๆเลยมันมันก็หนาอยู่ประมาณหนึ่งอะนะเอาโอเค ถ้าดอกดอกตามนี่ก็อันนี้ก็มันมันมีอยู่แล้วเนาะ มันเขียนไว้ว่า เอ็ม สิบ คูณ หนึ่งจุดห้า นะครับผมมันเขียนไว้อย่างนี้นะ เออ ก็คือมันมีอยู่แล้วนะไม่ได้ไปซื้อนะครับผมก็ ก็ก็จะใช้ตัวนี้เนาะ ก็สรุปเอ่อขนาด เอ็ม สิบ คูณ หนึ่งจุดห้า นะครับ หรือจะเป็น เอ็ม สิบ คูณ หนึ่ง ก็ก็ ก็ได้มั้งนะใกล้เคียงกันเนาะ เวลาซื้อก็ก็ดูนะดูประมาณนั้นแหละนะ อันนี้ก็ ผมก็ ก็ใช้มือเนาะใช้มือ ใช้มือหมุนนะมันก็เอียงไปเอียงมาเนาะ วิธีหมุนก็เอามือหนึ่งกดนะกดแล้วอีกมือหนึ่งก็หมุนนะ <laughs> สรุปว่ามันมันไม่ได้นะครับ มันมันใช้มือหมุนไม่ได้นะมันเอียงไปเอียงมานะ เกลียวเกลียวมันก็จะหายหมดนะนะ <laughs> มันจะเป็นบรรลัยการช่างนะ ก็เลยเอามาใส่สว่านนะเอามาใส่ปลายสว่านนี่ยิงเข้าไปเลยนะครับโอ้โหนี่สบายเลยนะครับแบบนี้นะครับปื๊ดเลยนะ ไอ้อย่างเงี้ยดีก็คือมันบังคับได้ง่ายนะครับ มันตรงนะบังคับง่ายนะ นี่ครับว่าตัวเดียวเลยเรียบร้อยนะครับผม <laughs> ใส่ได้บ่เนาะบาดนี้เนาะ อ่ะนี่ครับลองหมุนดูนะเตือดเตือดเตือดโอ้ส่งคืออยู่วะเอาคือพวกเขาเอียงๆครับ ฮะ ไอ้ไอ้ตัวนี้นะครับไอ้ตัวเกลียวตัวนี้ผมไปซื้อมาจากร้านไทยวัสดุก่อสร้างนะประมาณสี่สิบกว่าบาทเนาะ นี่ตามนี้เลยนะครับนี่ขนาดอะไรเนี่ยยี่ห้ออะไรไม่รู้เนี่ยนะ มีขายอยู่นะครับไทยวัสดุนะครับผมอืม เนี่ยผมวัดได้ก็อยู่ประมาณ มันเก้าจุดอะไรสักอย่างเนี่ยเก้าเก้ามิลกว่านี่แหละนะ ไอ้ไอ้ตัววัดก็ถาดมันหมดเนาะมันก็เห็นมั่งไม่เห็นมั่งนะ โอเคครับก็ใส่หมุนเข้าไปแล้วเนี่ยครับมันมันก็เริ่มเริ่มเนืดๆแล้วนะครับเนืดๆแล้วน่าจะได้อยู่นะครับ ก็ ใช้ประแจ เบอร์เบอร์สิบเอ็ดนะครับตะกี้เอาเบอร์สิบมาไขแล้วมัน มันไขไม่ได้นะครับต้องใช้เบอร์สิบเอ็ดด้วยนะถ้าไปซื้อมาจากไทยวัสดุนะเบอร์สิบใส่บ่ได้นะโยนกระบะขึ้นรถนะ พอดีผมก็มีเบอร์สิบเอ็ดอยู่นะเอาไขเข้าไปนะครับนี่ อันนี้ก็เอมันจะหวานไหมนะเสียงเสียงอยู่งั้นถ้าหวานถ้าลุยพูดก็เรียบร้อยนะครับ <laughs> ซื้อหม้อน้ำใหม่เลยวะ <laughs> ทำเองก็ต้องทำใจนะครับผม <laughs> โซทิ้งเลยนะ ถ้าถ้าถ้าได้ถ้าสำเร็จก็คือดีเลยนะเสียน้อยแต่ถ้าไม่สำเร็จนี่คือเสียเยอะเสียเยอะเลยนะ <laughs> เสียซื้อหม้อน้ำใหม่นี่หลายพันอยู่เลยนะ เออใครที่ทำเองก็โปรดใช้พิจารณญาณเอ่อในการ <laughs> ในการทำนะครับต้องมีฝีมือพอประมาณเด้อ พอมีฝีมือพอได้นะครับเด้อไปจอบิดจอเบี้ยวเมื่อเกี่ยวพังเมื่อรูใหญ่กว่าเดิม <laughs> โอเคครับผมนี่ก็ผมก็จะขันเข้าไปเรื่อยๆนะมันเริ่มเริ่มจะใกล้ตอนแรกก็จะขันนิดเดียวเนาะ กลัวเกลียวหวานหันว่านะ ก็ได้ลองขันเข้าไปเรื่อยๆดูนะเออนี่ว่าเกือบสุดแล้วเกือบสุดแล้วนะว่าแน่นอยู่ฮะ แน่นอยู่แน่นอยู่น่าน่าจะโอเคแล้วครับผม ได้แล้วได้ได้แล้วได้นะได้แล้วได้แล้วเออโอ้สบายไปนะ จบข่าวผิดจ็อบนะผม <laughs> รอดตัวไปนะผม <laughs> โอเคครับก็เป็นแนวทางนะท่านใดที่จะทำการเอ่อ ซ่อมแก้ปัญหาหรือว่าจะสร้างปัญหาด้วยตัวเองก็ลอง ลองไปหาซื้ออะไรมาก่อนนะจริงๆแล้วมันมีชุดของมันนะขายตาม Lazada Shopee มันมีขายอยู่นะมีดอกตาบมีดอกเจาะนะอะไรก็ มีพร้อมเลยนะซื้อมาก็ได้เลยนะฝีมือล้วนๆนะครับ ก็หลังจากนี้นะก็ทำการเอ่อใส่สายเข้าไปแล้วนะนี่สายนี่ก็ ไอ้นี่มันหักคาอยู่ในนี้เด้อเนี่ยแล้วก็เอาเหล็กเนี่ยเหล็กเหล็กเส้นนี่แย่เข้าไปนะแท่งมันทางมันออกมาละทางหมดนะทางเลยทางทางเอาไว้ เนี่ยหลุดออกมาแล้วนี่โอ้ยเฮ็ดมาอย่างนี่ซ้ำนี่เนาะบางๆนี่โอ้น่าจะทำเป็นเหล็กมาก็แข็งๆก็บ่ได้เนาะ เอ้ยทำแอร์รถอยู่นะหันไปหันมาเอ้า มาหักแต่ยามใดไม่รู้ไปโดนตอนไหนนะครับ <laughs> สงสัยขึ้นไปเหยียบ <laughs> ไปถอดวาล์วแอร์ไปปีนขึ้นหน้ารถเนาะ <laughs> ไปปีนขึ้นไปบนห้องเครื่องเลยไปเหยียบหักว่า <laughs> ซ่อมแอร์ <laughs> ซ่อมแอร์ซ่อมหม้อน้ำอีก <laughs> โอ้ หลังจากต่อท่อแล้วนะครับผมขั้นตอนต่อไปก็จะทำการ ไล่ลมเนาะเขาเรียกไล่ลมบ่ ไล่อากาศนะไล่ลมหม้อน้ำนะผมระบบน้ำนะเอ่อมันต้องไล่ลมนะครับผมเพราะว่าถ้าถ้าถ้าต่อไปแล้วเนี่ยไปเติมน้ำเข้าไปแล้วเนี่ยครับขี่ไปขับขับไปแล้วความร้อนขึ้นนะครับผมน้ำมันไม่ดูดนะ <laughs> ต้องต้องทำการไล่น้ำเอ่อไล่อากาศเนี่ยเดี๋ยว เดี๋ยวจะเอ่ออาจจะอาจจะทำคลิปให้ดูนะหรือว่าท่านไล่เป็นก็ไม่ต้องดูนะนะ ท่านใครไล่ไม่เป็นนะก็เดี๋ยวจะทำคลิปให้ดูนะครับผมเดี๋ยวเดี๋ยวดูก่อนนะว่ามันจะว่างไหมนะ <laughs> เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว โอ้ยก็ โอ้ยแดดก็ฮ้อนเนาะวันนี้นะวันนี้วันนี้สิบสองนะสิบสองพรุ่งนี้สิบสามนะสงกรานต์นะโอ้ว่าจะไปเที่ยวสงกรานต์ว่ะโอ้รถมาเสียว่าไปหาซื้ออะไรที่ไหนว่าร้านจะปิดหมดแล้วเนี่ย <laughs> ใครอยากมา